คุณเคยเห็นคนประเภทนี้ไหมที่เขาแบบว่าก็ดูชอบเรานะแต่ว่าทำไมถึงไม่ยอมมาบอกเราตรงๆอ่ะทั้งๆที่คนคนนี้ก็แสดงออกด้วยการกระทำที่มันค่อนข้างจะชัดเจนแล้วอะแต่ทำไมอะเหลือแค่พูดตรงๆมันก็จะได้แบบเดินหน้าความสัมพันธ์ต่อแต่ทำไมคนคนนี้ถึงไม่ยอมพูดสักทีคุณเคยเจอคนประเภทแบบนี้ไหมครับผมบอกเลยว่านิสัยแบบเนี้ยทุกคนเคยเป็นผมเองก็เคยเป็นคือมันไม่ใช่ว่าไม่อยากพูดครับมันอยากพูดแหละแต่มันเกิดความรู้สึกกลัวในใจหลายอย่างขึ้นมาซึ่งมันมีความกลัวบ้างที่มันเกิดขึ้นในจิตใจแล้วมันทำให้คนเหล่านี้ไม่กล้าที่จะเผยความในใจออกมาเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูครับว่ามันมีเหตุผลอะไรบ้างที่เขาดูชอบเราแต่เขาไม่ยอมบอกเราตรงๆมาเริ่มเลยครับข้อที่1ครับก็คือกลัวเสียเพื่อนครับเขารู้ว่าคุณกับเขาอ่ะมีความสนิทกันแหละแต่คุณก็รู้สึกดีที่อยู่กับเขาและเขาก็รู้สึกดีที่อยู่กับคุณแต่ว่าในใจเขาเนี่ยมันไม่มีความมั่นใจว่าเฮ้ยถ้าพูดออกไปแล้วอ่ะความสัมพันธ์มันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าเพราะเขาก็รู้จักกับคุณมานานแล้วคุณก็ดูโอเคกับเขามากกับการที่เขาเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเกิดความชั่งใจในใจเขาเยอะมากๆว่าเฮ้ยตอนนี้พูดไปจะเสียเพื่อนไหมหรือถ้าไม่พูดแล้วปล่อยเป็นแบบนี้ไปอ่ะมันก็คงจะดีแบบนี้ไปเรื่อยๆดีกว่าเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากกับการที่คนคนหนึ่งเนี่ยไม่กล้าที่จะเผยความในใจออกไปก็คือกลัวเสียเพื่อนนั่นเองต่อมาข้อที่2ครับคือกลัวเสียหน้ารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเผยความในใจออกไปปุ๊บแล้วอีกฝ่ายดันไม่คิดเหมือนเราล่ะเราก็อายดิถูกปฏิเสธดิเสียหน้าดิก็เลยเลือกที่จะโอเคไม่พูดดีกว่าปล่อยเรื่องนี้ผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วผมบอกนะว่าคนที่กลัวเสียหน้าแบบนี้เขาจะพูดกับคุณเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่รู้เมื่อไหร่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเจอคนประเภทนี้นะแล้วคุณมั่นใจว่าเขาชอบคุณแล้วผมอยากให้คุณเนี่ยลอง take action บางอย่างเลยอาจจะอ่อยเขาบางอย่างให้เขารู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นว่าเฮ้ยถ้าแกพูดมาแกจะไม่เสียหน้านะหรือบางทีคุณอาจจะถึงขั้นว่าเป็นฝ่ายพูดเองเลยก็ได้ว่าเฮ้ยถามจริงแกคิดยังไงกับเราหรออะไรแบบนี้ให้เขากล้าที่จะพูดออกมานึกออกปะเขาอาจจะไม่กล้าพูดออกมาตรงๆหรอกว่าเขาชอบคุณขนาดไหนเขาอาจจะพูดประมาณว่าแบบอยู่กับแกแล้วก็รู้สึกดีนะเป็นตัวของตัวเองนะอะไรประมาณนี้เนี่ยว่าคุณก็รู้ได้แล้วว่าเขาชอบคุณต่อมาข้อที่3ครับก็คือกลัวว่าตัวเองจะไม่ดีพอบางคนเนี่ยเขามองว่าคุณเนี่ยเป็นดาวมหาลัยคนเข้ามาจีบเยอะแต่เขาเนี่ยเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่แค่บังเอิญมาสนิทกับคุณได้อยู่คุณบ่อยๆเขาก็เลยเกิดความคิดว่าไม่อาจเอื้อมที่จะไปจีบคนฮอตๆอย่างคุณอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยคิดว่าตัวเองไม่ดีพอเลยทำให้เขาเนี่ยไม่กล้าที่จะเผยความในใจกับคุณสักทีเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าคุณเยอะแล้วก็มีโอกาสที่คุณจะปฏิเสธเขาเยอะแล้วก็กลัวว่าจะเสียเพื่อนเห็นปะความกลัวต่างๆนานามันก็เกิดขึ้นในจิตใจของเขาต่อมาข้อที่4ครับก็คือกลัวว่าจะคิดไปเองกลัวว่าการที่คุณมองเขาบ่อยๆคุณหาเรื่องมาเจอเขาบ่อยๆคุณชวนเขาไปทำนู่นทำนี่จริงๆแล้วเนี่ยคุณไม่คิดอะไรกับเขาเลยคุณคิดกับเขาแค่เพื่อนแต่เขาดันคิดไปเองว่าคุณก็ชอบเขาเหมือนกันกลัวว่าที่ผ่านมาทั้งหมดที่เขาคิดอ่ะมันคือการคิดไปเองทั้งนั้นเลยก็เลยเลือกที่จะไม่บอกสักทีเพราะยังไม่มั่นใจว่าสิ่งที่คุณทำกับเขาเนี่ยมันชัดเจนไปในทางที่ว่าคุณชอบเขาเหมือนกันไหมเขาเลยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับเอาไว้ก่อนรอจนกว่าวันหนึ่งเขาจะมั่นใจซึ่งผมบอกเลยว่าวันนั้นก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเมื่อไหร่อาจจะนานมากๆนึกออกปะต่อมาข้อที่5ครับก็คือยังไม่พร้อมมีใครครับคือไอ้ตัวคนที่ชอบเรานี่แหละมันยังไม่พร้อมมีใครถามว่ามันรู้สึกดีกับเราไหม รู้สึกดี อยู่กับเรา happy ไหม happy แต่ว่าสหภาพตัวเองยังไม่พร้อมยกตัวอย่างเช่นเขาอาจจะมีธงในใจว่าถ้าเขายังดูแลตัวเองไม่ดี เงินเดือนยังไม่ถึงเท่านี้ยังไม่มีแฟนดีกว่า ก็ทำได้แค่แอบชอบต่อไปรอวันนึงพร้อมค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีอาจจะอยู่ในช่วงที่ยังอกหักอยู่เพิ่งเลิกกับแฟนเก่ามายัง move on ไม่ได้ ถามว่าชอบคุณไหมชอบรู้สึกดีไหมรู้สึกดี แต่รู้ว่าตอนเนี้ยยังไม่พร้อมมีใคร แล้วก็ไม่อยากเอาคุณมาเป็นตัวคั่นเวลา ก็เลยกลายเป็นว่ายังไม่พูดความในใจออกไปดีกว่า รอตัวเองพร้อมแล้วค่อยพูดดีกว่า ซึ่งเนี่ยครับก็คือ 5 ข้อที่เป็นเหตุผลว่าทำไมคนที่เขาชอบเรา ถึงไม่กล้าเผยความในใจกับเราออกมา ก็เพราะว่าความกลัวต่างๆเนี่ยแหละ จริงๆแล้วความกลัวพวกนี้มันเกิดมาจากการที่คุณอ่านสัญญาณในความสัมพันธ์ได้ไม่เฉียบขาดมากพอ ถ้าหากว่าคุณสามารถวิเคราะห์สัญญาณในความสัมพันธ์ต่างๆ ได้แบบเฉียบขาดนะ จะทำให้คุณเนี่ยมีความมั่นใจในการรู้จังหวะ ในการเผยความในใจ ในการพูดสิ่งที่อยากจะพูดออกมาได้เยอะเลย ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่คุณจำเป็นต้องเรียนรู้ว่าจังหวะไหนคือจังหวะที่ควรทำอะไรในความสัมพันธ์ ซึ่งผมบอกนะว่าจริงๆแล้วในคอร์ส Addicted อ่ะมีสอนเรื่องพวกนี้หมดเลยว่าเฮ้ยจังหวะนี้ขยับความสัมพันธ์ได้แล้วนะ จังหวะนี้ชวนเดทได้แล้วนะ จังหวะนี้บอกชอบได้แล้วนะ จังหวะนี้จับมือได้แล้วนะ จังหวะนี้เป็นแฟนได้แล้วนะ ในคอร์ส Addicted จะบอกทุกอย่าง พร้อมกับมีแถม e-book ให้ด้วยว่าเฮ้ยความสัมพันธ์คุณต้องเดินแบบนี้แบบนี้แบบนี้ คุณสามารถเอาไปประยุกต์เป็นแบบของตัวคุณเองแล้วเอาไปทำตามได้เลย โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย ถ้าหากว่าใครสนใจนะ ตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นอยู่คุณสามารถแอดไลน์ที่ไลน์ @Chong Charis หรือว่าคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ แล้วพบกันครับ ผม Chong Charis ครับ